จาก การรายงานที่
According to a report published Monday by Falun Gong official website Ming
เผยแพร่บนเว็บหมิง ฮุ่ย ซึ่งเป็น เว็บไซต์ทางการของฝ่าหลุนกงเมื่อวันจันทร์ระบุว่า มีผู้ฝึกฝ่าหลุนกงมากกว่า 120 คนถูกฆ่าในปี 2025 ซึ่งเชื่อว่าเป็นเพียงส่วนน้อยของจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริงเนื่องจากการเซ็นเซอร์ในประเทศจีน รายงานเน้นว่าส่วนใหญ่ถูกคุมขังในเรือนจำ ศูนย์กักกัน หรือสถานที่ล้างสมอง ซึ่งพวกเขาต้องทนทุกข์จากการถูกทรมานทั้งทางร่างกายและทางจิตใจอย่างรุนแรง เกือบ 80% ของพวกเขามีอายุมากกว่า 60 ปี โดยผู้ที่มีอายุมากที่สุดคือ 94 ปี การประทุษร้ายฝ่าหลุนกงเริ่มต้นขึ้นในปี 1999 เมื่อเจียงเจ๋อหมินผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนในขณะนั้น สั่งให้มีการรณรงค์ทั่วประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อกำจัดการฝึกนี้ ในขณะนั้นจำนวนผู้ฝึกฝ่าหลุนกงมีมากกว่าจำนวนสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีน ฝ่าหลุนกงเป็นวิชาบำเพ็ญจิตใจที่ยึดหลักความจริง ความเมตตาและความอดทน มีท่าฝึกออกกำลังกาย ซึ่งผู้ฝึกกล่าวว่าช่วยยกระดับทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดีขึ้น นับตั้งแต่เริ่มการรณรงค์เมื่อกว่า 20 ปีที่แล้ว มีรายงานว่าผู้ฝึกอย่างน้อย 5,300 คน เสียชีวิตจากการรณรงค์ดังกล่าว กลุ่มสิทธิมนุษยชนเตือนว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริงน่าจะสูงกว่านี้มาก เนื่องจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีแนวปฏิบัติมายาวนาน ในการเซ็นเซอร์หรือปกปิดข้อมูลจากสาธารณชน